ขออนุญาตสวดมนต์ต่อนะคะ EP ที่สองทับสามค่ะบทที่สิบสี่บทสดมหาสมัยศูนเอวันมีชุตังเอกังสมิญังพระคาวาสักเกสุภิหญาติกับปิรวัตรถูกสมิงมหาวันนี้มหาตาพิ่กุสังเกตนัสติงปัญจมัตเตหิตที่กูสตหิตสัพเพหิวะอรลฮันเตหิตทัตเตหิตจโรกัะทาตุหินเทวตา อ阿拉หันเตหิทสศหิจารุกะทาตุหิเทวตาเยคุยนะจันนิปฏิตาคุณติพะขวันตังทัศนายาพิภูตอาตคูตอาตคูอาตตุนนางหุตาวาสปกาธิการนางเทวานางเอตัตะโหสีายังคูพะคาวาจะคูสุวิหะจีกระดีวัตถุปฏิระวัตถุสมิงมหาวันนี้มหันตาพิภูสังเคนตัดถิงปัจจุบันเตหิพิภูตะเตหิสะพเพห์วะอ阿拉หันเตหิทัศหิจารุกะทาตุหิเทวตา อัศนายะพี่ขูส่สำคัญจะเยนนูนมันมนยามปีเดยนะภควาเตเนุปัสสังกเมยยวาอุปัสังกาม,มิตาวาภควาโตท,ทันติเกปันเตกะาทาภาเสยมาติอัตคูตาเทวตาเซยยะทาปินามาภาะวาปุริโสธรรมันทิสังวาพุทธทางพระนางอันตลิหิตาภาภะควาโตปลาตุรหุปลาตุรหุปาตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภะควาโตทันติเกมังคา,ท,างทั้งอื อภาสีมหาสมยโยปวารสเมิงพัฒเพวกายาพิกันตาเตวิชานาถาปคกุภิโกสีโรกัมมนูกัสสามิยะจตุมมาจตัทธิตาเย,ยสิตาคิริขพลังปไปหีจตตาสมาหิตาปุทุสีหาวาสันลีนาลูมหังสัาวสิสมัมภูรูอุทาตามนา,าสุทาวิปัสสันธรมนาวิลาเพยโยปัญจตเตนะตาาวาวะเนกาเปิรว,วัฒเมตาตัวมันตีจตทาสาวกเกศาสนีนะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภะกุภิโก เตจ่ตาปรมัตถกลุมถุตวาพุทธศาสนานังเตส้มปาตุระหุยานังอมนุษสานทัสนานางอะเปเกเตส้มปาตุระหุยานังอมนุษสานทัสนังอะเปเกสัตมบทักุงสหัสังอจ่าสัตตลิงสตังอี สาตังเอเกสาสานังมุนสานะทัตมสัสหนุงอเปเกนันธรรมตักุงที่ตาสัพพะพุตานุงตันจัสัพพังอภิญญาญาอภคิตรวาแะจักุูมาตะตัมินจีตะาสาวะเกสาเสนีละเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาถาพิโกเยโวหังกิติสามิขีรหิวรุปโสตาตาสาหัสาวยาคภุมากาปีนวัตวาเตมิเทมันโตชูเทมันโตวันมันโตจัชจิโนมุธรรมนาภิกรรมพิคุดังสมิติงว่นัง พระยาสดมนต์ค่ะโมธมานาอภิกรรมุงพิคุณนางสมิติงวนังซาตากีราติสหัสายะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตซสซีโนโมธมานาภิการุงพิคุณนางสมิติงวนังอิเจเตสุลัสสหัสายะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตซสซีโนโมธมานาภิการุงพิคุณนางสมิติงวนังเบสามิตาปัญจชตตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตซสซีโนโมธมานาภิการุงพิคุณนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลละสันนิเวศนางพื้นโยนงางตตสหัสสังยงคานางปยญตุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโทปาคาสมิติงวนางปุริมันจ่าที่สร้างราชาตตละทประสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชาและสาสีโส ปุตตาปิจัสาภะหัวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัชชินุโมธมานาพิกฆมุงพิกุนังสัมมิติงวนังอักขินันจ่าที่สังราชาวิรุณโหตับประชาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาจ้สศาสิโสปุตตาปิจัสาภะหัวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัชชินุ โมทมานาริการมุ่งพีคุนังสมิติงวนางปัติมันจัดทสังราชาวิรุปคโขประสัสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิจะสาพระหวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานารพิการมุ่งพีคุนังสมิติงวนางปุตตะรันจัดที่สังราชากุเวโรตับประสัสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิจะสาพระหวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานารพิการมุ่งพีคุนังสมิติงวนางปุริมาทะ โคลิมาที่สังทัตตะโททักคีเีนัวิรุณทักูปัจจิเมนัวิรูปะคุกุเบรุอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาตามันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมนาอัตทังสุวะเนกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสตามายากุเกณฑเวเกนดูจัปปิภูยูตูสหะจันทโนกามเสษตรโธตะคินทุมันุนิมันดูจักปะนาโธอุปมันดูจักเทวสุโตจักมาตาลิจิตตาเสโนจักคันธโพนาโรลาชาชนุสโค อาคูปัญจสิโัวเจวะติมพลูสุริยวัชชาเอเจจันเยจลาชนูกันทบาสหราชพิโมธมานาพิฆัมพิกนางสมิติงโกนังอาทุอาทาคูนาภาษานาคาวีซาลาสหตัดชกากรรมภะลัสตระาอาคูปายาคาสหันยาจิพิยาโมนาทัตนาลาจอาคูนาคายะตัดิโนเอยวันุมหานาคูโซปะคาสมิติงโกนังเยนาคาลาชีสหฮารันติทิพาทิชาปักคีวิสุดที่จักขุ วิสุทธจักรูเวหายาสาตีนัชปัตตาอิจราสุวรรณาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขเมมกาสิุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะวันยันตานาคาสุปนาสนัมกังสุพุทางชิตาวชิรหัตเทนะสมุททางอสุราติตาพาตลุวะสวาเสตีอิทิมโตชิติมโตเนรัติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเทวสาส เทวขาสาเวปัสจิชุติจ่าปะหาราโทนโมจีสหสตัญญาผลิปุตานังจ่าเพเวรุติธาเมกาทันในหิธวาพรลิงเสนางราหูมุตปาทมุลาหูพัดธมุปาขมุงเราม่ยูพภาณิทันทัดเตวิคุณังถึงมีดิงว่านางอาโปจะเทวิปทิวีจ่าเตโชวายโยตถาขมุงลุนาวาลุนาเทว วาโซโมูจเจ้าสาสหานีตากรนาการยิกาอาหูเทวาเจ้สาสิโนทาเซทเจ้าธากายาสาพินารัตตะวัน,นิโนอิทิบันโตชิดิมันโตวานัมันโตสติโนมูถ้ามานาพี่กามุพี่คุณางทัมม็ติงก็นาง เปตรเทวาสหคคีจะสมาจักรุเยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูภุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูภุรักิตานะคะตาณิภุรักิตะวาอาคูมันเถราหากาวะสูนังวัตโวเสโทศักูปาคาบุรินทโทท้าเสตินัทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชิติมันตูวันมันตูสัตติโนโมธามานาภิกขุมุคุนางธมิติงมนังอาทาคูสาภูเทวาสาลักชาลมัคีสิคาหรือว่าอัตถกาจารูชาจะอุพภาปุตพนิพาสีนุวรุณา สหธรรมมาจะอัจจุตาจะอเนจกาสู้เลยยุจิลาอาคูอาคูวาเซเวเนสิโนทัศเจเตทัากายาัพเพนนานตมานิโนอิจิมันโตทิตเตมันโตวันะวันโตสัติโนมุทัมานาพิกฆมุพิกุนังสะมมติงวานางสมานามหาสมานามารุสามานุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทากคู ฮาริโอเทวาเยจโรหิตวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายนทัสสีโนทัสเซเตทากายาสภพนานะตะวันนิโนอิที่เป็นตัวชุดตัวเป็นตัววรรวันณตัวทัสสีโนโมธามานาพิการมงพิคูนางสมิติงว่านาง สุก,กากรุมหาลุนาอคุยคณะซาสหะโอทาตะคยหาป้าโมคาคุย,าาายาคณะสาจักนาตธรรมมาตาหาลาัคชามิสกาจายสัสสีนโนท่านยังอาคาวิชนโูโยทิสาอภิวาสติทัเิเตทัฐากายาสัพพีนานตตะวันิโูอินทิมันตูชุติมันตูนัมันตูนตสัตสนะีนูปูธมานาพิการมุมพิครูนางสมิติงวนาง เคมียาตุธิตายามากัตถกาจันยัสสีโนสัมพิจการลมเสถาโชตินามาจะอสวาริมาเนลตินุวาคูอัทาคูบรณิมิตาท้าเซติทากายาสพินานัตตะวันิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันละมันโตสัสสีโนโมทะมานาพิกมุงพิคุณังสัมปิตินุวัง ตัทเทตเทววนิกายญาติพีนานะตะวันนิโนนามันวเยนอาคันชุงเยจันเยจติธาสหพระพุทธชาติมัคคีลังโอคตินนัมนาสวังทักเคมูคาตะลังนาคังกันทางวะอัสิตาติตังสุภามาปรมาโตจักผูตาอิศมาโตสหะทันนังกุมารูติโสจักโสปาคัสติมิงวกนังสหะสพามะโลกานังมหาพรมาปิจิตติอุปปันโนทิติมาโตพิสมาพิสมากายูยะสิตโสทัสเสราอิสระอาคูปันเจกวาตวติโนเตสันจักมชโตอาคาฮาริโตปาลิวาริโต ตจสัสภีพิกันเตินเทเทวีจพามาเกมนาสนาพิกามิปัสสะกานาสะมันยัียงอิาักกานะพันธะทธะราคีนะพันธุมาทูสมันตามหาปาริวาปาริวาเลทะโมอโวมุนจิทาโคจินังอิจิธารมหาเซนูกันหาเซนังอัปย์สยิปานินาตาหะตาตาละ มหัจจะสลังกตว,วาตวนณเพระวังตถาปุสโกมีโขท่นยันตัวสวิชโกโต,าโาตถาโสปัจจุทาวติสังกตูอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวาจะคุมาจะตัวมัญชีตทาสาวกีชาสนีนาเตมาลาเตนาภิกันตาเตวิชาณธาภิกโวเตจะตัตปะมะกลงสุตวาพุทธาศาสนาธนังวีตลาเคหิป,ปากามุงเนทั้งโลมันปิอินทิยุงสภเวิจิสังฆา,ามาพุทธหญตีตาญาติสีโนโมทันติสาภูเตหิสาวก กาเตนเชชนีสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริสิตธิปฏิจจชชยาสิทธีมหิตที่มหาคูณาปริปมิตาปุญญาธิการสะสัพันตรายะนิวาลณะสมัตถัสสาพระครวตัวละตัวสมันสมมาสัมพุทธะอัตุตะละสตมังฆาลานุภาเวนะฉับพันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัาสปาละมิตานุภาเวนะทัาสปปาละมีตานุภาเวนะ ทัาสะปรมัตถภาวรลมิตาน to então, e, um ุภาเวนะศีละมาสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะติชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะอัทถังอัทถังขี่กามคานุภาเวนะอัทสมาปฏิยานุภาเวนะชาละปิญานุภาเวนะจตุสัน จะาายานะุภาเวนะถสพัพพะรยานาะนุภาเวนะสัพพัญวิตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุญตาอุเปกขาอุภะตุอุปเเคห์นุภาเวนะสภาพบาริตานุภาเวนะรัตนตยาาัตยาสละนานุภาเวนะทุยหังสัพพโทขโสกุป,ป,ปัตถวะทุกขโท,โทมนาสุป,ปายาวิราสันตุสัพพะอันตรายาวิราสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีกายุตาตุยหังหัวตุสตะวัตสะ ชีวะในกำมังกิโกโหตุสาปทาอาการสปปพัตวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอรักขกาลเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพมังคังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวินาสทาตุทิพวันตุเตภวตุสัพมังคังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาวินาสทาตุ ูเตีรยวตูเตพวสับมังขรังรักขันตุสัพตูเีวตาสับปาซ้ำปลาลูกปาเวนะรทาสตรีพวัตูตนักขัติยาขาูตานางปลาปะคานิวารณาปฏิสปาลิตสานุภาเวนะอันตวาตีสังอุปทเวนักขติยาขาพูตานางปลาปะคาหานิวารณาปฏิสาลิตสานุภาเวนะอันตวาตีสังอุปเทวนักขัตยาขาูตานางปาปะคานิวารณาปฏิตสานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปเว บทที่สิบหกพัดเท่งรักคาฐานอตีตังนานนว่าขมือนะนับปฏิกังคนะนะาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงที่ยังไม่มาถึงยัตตีตามปะหีนั่งตังบักปันจันจันนะข้าตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตถฏฐตถาวิปัสสติอทังทีรังอทังกุปังตังวิทามะนุปโรคะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนนนั้้เเพิ่งงจรรญือใหปป อดเชวากิจจะมาตับปังโกธัญญารละนางสุวีถึงทําความเพียแต่ในวันนี้แหละใครจะร,รู้ความตายในวันพรุ่งนา่นะฮินสังคารันตีนมหาเสนีนมัจุนาเพราะว่าความผัดเพลียนกับความมาัธยกับมัจุราผู้มีเสียญายใหญ่ใหญ่นั้นเพไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาพิงปะ โูรัตมตันทิตังวีพัทเทกาละตูติสันตุอจ,จิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบยาะไม่ได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจรเิญด้วยประการชน,นีิแล บทที่สิบเจ็ดเปลี่หับปัญจเวคนาปาถาชราทำมามหิชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพรมความแก่ไปไม่ได้พยาธิธทำมามหิฉลพญาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพรมความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานาทำมามหิมรนางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพรมความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิยะหินานาเปหินานาพะบูนาพะบูเราจะรัไม่เป็นต่างคือว่าจากนั้นจะรับผล ความพัดภาคจากของหลักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมศาสมกรรมหินกรรมทานยาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิชนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ทนมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังการิสามิ การละยานังวาระปังวาตัสสะาทายาทา,ทา,ทา,ราพระวิสามิเราจักทำกรรมใด,ไ,ดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทาย,ยาคือว่าจากนี้รัาผลกรรมนังสือไปเอวังอัมเหหิอภินทางปัจเวกิทธพังเราทั้งหลายควรพิจารณายอย่างนี้ทุกทุกวันเทิน